จับจระเข้น้ำเค็มยักษ์สุดมโหฬารในแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต หลักฐานชิ้นใหม่ที่ทำให้เห็นว่าออสเตรเลียเต็มไปด้วยอันตราย กับนาทีที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนได้พบจระเข้น้ำเค็มยักษ์ที่มีขนาดตัวโดยรวมเท่ากับรถยนต์ รายงานระบุว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้เป็นจระเข้พันธุ์น้ำเค็ม มีความยาว สี่จุดสี่ เมตร หนักถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถูกจับได้ที่แม่น้ำฟลอริดา โดยจอห์นเบิร์ก เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอาวุโส กล่าวว่าจระเข้ตัวนี้จับได้ในจุดที่มีนักท่องเที่ยว เดินทางมาเยี่ยมชมมากที่สุดในพื้นที่ จากการวัดคร่าวๆ พบว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่ เทียบเท่ากับรถหนึ่งคันเลยทีเดียว และเนื่องด้วยเป็นสัตว์เลือดเย็น เจ้าหน้าที่ต้องคอยลาดน้ำให้อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากอากาศในวันนั้นร้อนมาก สาเหตุที่มันมาอยู่ตรงนี้ คาดว่าน่าจะเป็นการขยับเข้าสู่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ ระดับน้ำในแม่น้ำก็ลดลงต่ำ ทำให้เอื้อต่อการหาคู่ผสมพันธุ์
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ